เย้ เพื่อนๆ อ้าว โอ้ไอ้สัตว์อยู่ไหนแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย ถ่ายงานกันไว้ก็ไม่เก็บโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยเสื้อใครเนี่ย <coughs> ไอสัตว์ซักบ้างนะไอ้เหี้ยฝุ่นอย่างเยอะเลย
กูมาอยู่ได้ไงเนี่ย เสื้อใครวะ อีเสื้อไอ้อ๋องยังเหม็นเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยไอสัตว์กูไปไหนมาวะเนี่ยอ่ะ ไอ้เหี้ยเสื้อไอพีค กูว่าไอสัตว์เดี๋ยวแม่งมึงได้มึงเล่นกับกูใช่ไหม
อ๋อ มึงจะเล่นกับกูอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ดีได้ดี อยู่ไม่ใส่ผ่าเสื้อให้กูวะ
สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ How VFX หรือว่าทำไงวะ ในตอนที่ 2 จะเป็นรายการที่ไปหยิบช็อต VFX หรือว่า Visual Effect เนี่ยมาลองทำดูกับเพื่อนแล้วก็เป็นหนังสั้นนิดนึงสำหรับเทคนิคในตอนนี้ที่เราหยิบยกมาจะเป็น trending ของ TikTok ของฝรั่งที่จะเล่นเยอะหน่อย แต่ว่าในไทยเราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะ แต่ว่าเราไปเห็นของฝรั่งเยอะกว่า จะเป็นการเอาเสื้อฮู้ดมาทุบที่โต๊ะ แล้วก็เด้งออกมาเป็นอีกคนหรือว่าเป็นตัวเองอะไรเงี้ย ก็คือแบบทุบเด้งแล้วก็คนที่เด้งขึ้นมาก็ทุบต่อแล้วก็เด้งขึ้นมา คราวนี้เราก็ไปดูใน TikTok ใช่ไหม TikTok เขาก็จะทำมันแบบง่ายๆก็คือทุบปุ๊บแล้ว cut เลย cut ในจังหวะที่ใส่เสื้อใหม่แล้ว แล้วก็แบบ เด้งขึ้นมาเลย เงี้ย ก็จะเป็นการ cut ง่ายๆแต่ว่ามันก็จะมีรอยต่อรอย cut ที่มันแบบกระตุกกระตุกนิดนึง แต่ว่าในตอนนี้เราจะมาแก้ปัญหาเรื่องการกระตุกนั้นโดยการใช้เทคนิคการถ่าย แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องการกระตุกโดยการ mask frame ทิ้ง แล้วก็กันออกอะไรเงี้ย เดี๋ยวในส่วน behind the scene เราจะบอกหมดเลยว่าเราจะถ่ายยังไง แล้วก็วางแผนตอนถ่ายเนี่ยมีขั้นตอนไหนบ้าง แล้วก็ขั้นตอนการทำในซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวลองไปดูกันว่า behind the scene ของตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงไปเริ่มแรกเราวางแผนก่อนว่าจะถ่ายยังไง ซึ่งเราเลือกการถ่ายแบบตั้งกล้องนิ่งๆเลยหรือเราเรียกว่า static cam คือไม่มีการโยกกล้องเลย แสงเดิมตลอดทั้งคลิป เพราะเราต้องเอาไปตัดต่อ ซึ่งถ้าเกิดว่ากล้องเคลื่อนนิดนึงเนี่ยคืองานใหญ่แน่นอนถ่ายใหม่หมดเลย เพราะมันจะไม่ตรงกับรอยต่อที่เราต้องเอาไปทำ visual effect ปัญหาก่อนเริ่มถ่ายก็น่าจะเป็นเรื่องของเสื้อ เพราะว่ามันต้องใช้ฮูดเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังดีที่แบบหามาถ่ายได้อยู่ ขั้นตอนการถ่ายเนี่ยเราอาจจะสับสนนิดหน่อย ต้องวางลายถ่ายดีๆ ว่าใครฟาดเสื้อฮูดใครโผล่ขึ้นมา แล้วตัวที่ฟาดอาจจะเป็นเสื้อฮูดตัวไหน อีกคนต้องพูดว่าอะไรแล้วมันต้อง sync ประโยคกันต่อเนื่อง เพื่อที่ว่าเราจะได้ดำเนินเรื่องไปตามแบบที่เราวางแผนไว้ ส่วนปัญหาตอนนี้ที่เจอแล้วก็ต้องใส่ใจเนี่ยคือตอนที่แล้วก็คือขวดใช่ไหมแสงกับขวดที่มันต้อง match กันใช่ไหมแต่ว่าในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของแสง เพราะว่ากล้องอ่ะมันถูกตั้งแบบนิ่งๆ ตั้งแบบเฉยๆ แสงก็แสงเดิม ไม่มีการโยกไม่มีการเปลี่ยนมุมอะไรทั้งนั้น เพื่อที่ว่าเราจะต้องให้ ตอน mask หรือว่าทำ VFX เนี่ยมันง่ายสุด เพราะว่าถ้ากล้องเลื่อนเนี่ยจบเลย มุมภาพอะไรแบบมันจะทำไม่ได้อะมันจะหลอกตาแล้วก็มันจะแก้ปัญหาใหญ่มากก็เลยเลือกตั้งกล้องนิ่งแล้วก็ไฟนิ่งๆเลย ปัญหาที่เจออย่างแรกคือเรื่องของโต๊ะที่มันเคลื่อน แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่เพราะว่าโต๊ะเคลื่อนมันก็แบบเฟรมแรกกับเฟรมสุดท้ายอะโต๊ะมันอาจจะแบบไม่เท่ากันไงเพราะว่ามันเกิดการฟาดแล้วโต๊ะมันอาจจะเลื่อนอะไรเงี้ยจริงๆควรจะล็อกโต๊ะให้มากกว่านี้แต่ว่าตอนถ่ายแล้วก็แบบไม่รู้เพิ่งมารู้ตอนแบบตอนทำว่าโต๊ะมันเลื่อน แต่ก็มันก็แก้ได้แล้วแค่การ crop แล้วก็สเกลไปนิดนึงเพื่อหลบมุมโต๊ะให้มันแบบอะไรเงี้ยให้มันดูไม่ค่อยออก
เราจะแบ่งเป็น 2 ช่วงคือช่วงแรกเนี่ยฟาดเสื้อฮูดแล้วคนที่ฟาดอะหายไปเลยโผล่อีกคนขึ้นมาแทน อันนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่าแค่ฟาดแล้วก็ยืนเฉยๆเพราะมันจะ cut เข้า footage อีกคนที่เด้งขึ้นมา ส่วนอีกคนก็เดินเข้ามาเริ่มถ่ายด้วยการแบบกระเด็นออก แล้วก็เอามาต่อกันแค่นั้นเอง อาจจะมีการใส่ camera shake เพื่อเพิ่มความ Impact หรือว่าแรงกระแทกนิดนึง ไม่ให้มันดูแบบ cut เกินไป บวกกับใส่ footage แบบ magic เข้าไปหน่อยให้มันดูแบบ magician เหมือนแบบว่าหายตัวแล้วก็แบบมีแบบผงๆมีแบบฝุ่นๆลอยออกไป
แล้วก็ปัญหาที่ 2 ในความยากคือการลำดับการถ่าย มันจะแบ่งเป็น 2 เฟสใช่ไหมเฟสแรกที่เราทำคือทุบละคนที่ทุบก็หาย แล้วก็คนที่โดนทุบก็โผล่ขึ้นมาแทน เฟสที่ 2 คือทุบแต่เดินออกอะไรเงี้ยก็คือมันแบ่งเป็น2เฟสซึ่งลำดับการถ่ายก็จะแบบว่ามันก็จะสลับสลับไปนิดนึงอีกคนเปลี่ยนเสื้ออีกคนเข้ามาแทนอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องแบบว่ามาคอยลำดับอีกทีในโปรแกรม ปัญหาที่ 3 คือปัญหาเรื่องของม่านที่มันแบบว่าการถ่ายแต่ละครั้งม่านมันไม่เท่ากัน ก็คือถ้าเกิดว่านักแสดงอีกคนนึงไปโดนม่านใช่ไหมเท่ากับว่าม่านอะ pattern มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เราก็ต้องพยายามแบบว่า fade mask ให้มันแบบว่าตอนการแมสอะก็ต้องแบบทำให้มันฟุ้งๆให้ม่านมันดูแบบว่าจับไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ม่านมันเป็นแบบกระจกปกติ มันก็จะไม่มีปัญหานี้ แต่พอม่านมันเลื่อน ฟุตหนึ่งม่านอีกแบบหนึ่งอีกฟุตหนึ่งม่านแบบหนึ่งมันก็จะแบบว่าถ้ามองดีๆก็จะจับได้ แต่ว่าเราก็พยายามทำมันแบบให้มันเนียนที่สุด
อีกเรื่องที่ต้องเก็บรายละเอียดก็คือนักแสดงที่ฟาดแล้วเดินออกไปเนี่ยเราต้องกระเด็นออกมาจากโต๊ะใช่ไหมแต่ว่าในคนคนเดียวกันที่ฟาดแล้วแบบยังเดินออกไม่หลุดเฟรมเราก็ต้องเก็บให้คนเก่ายังอยู่ ให้มันเหมือนกับว่ามีสองร่างแบบเดินออกไปแล้ว แล้วคนใหม่โผล่ขึ้นมา โดยรวมถือว่าพอใจสนุกดี เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดู ถ้าเกิดว่าดูแล้วมันไม่ยากก็ลองเอาเทคนิคที่เราถ่าย แล้วก็ตอนทำเนี่ยเอาไปลองทำดูได้เลย
ถามว่าตอนนี้ยากไหมก็เราว่ายากพอๆกับ EP ที่แล้ว แต่ว่า EP ที่แล้วมันจะใส่ใจเรื่องของ Lighting มากกว่า แต่ว่าใน EP เนี้ยใส่ใจเรื่องของการ mask ต้องเก็บ mask ให้เนียน แล้วก็พยายามแก้ม่านแก้โต๊ะที่มันเลื่อนที่แบบ pattern ไม่เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้แล้วสำหรับ How VFX หรือว่าทำไงวะใน EP ที่ 3 จะเป็นเรื่องของอะไรเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไปเจอช็อตไหนที่แบบว่าอยากให้เราลองมาทำดูแล้วก็แบบสร้างเป็นหนังสั้นเล็กๆ เอาไว้ดูเล่นกันอะไรเงี้ยก็ request หรือว่าคอมเมนต์มาบอกได้เดี๋ยวจะลองไปแกะแล้วก็ลองทำดูวงเลยว่าถ้าเราทำได้นะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน VFX หรือว่าทำไงวะ EP หน้าโอเคเจอกัน